เดินทางไกลจากกรุงเทพมหานครสู่ลำนาลาย ฟาร์มนกที่คนเลี้ยงนกทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่รู้จักกันดี ถ้าใครเคยรู้จักเว็บไซต์ Bird Lover จะต้องรู้จักท่านผู้นี้ดีแน่ งานนกสปอร์ตจะไปล้วงลับความลับว่าทิศทางการพัฒนาของฟาร์มแห่งนี้จะไปทิศทางไหน แล้วแนวทางการพัฒนาเป็นอย่างไร อยู่ต่างจังหวัดขายได้ขายดี ไม่มีปัญหาเรื่องการขนส่ง และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนชุมชนผู้เพาะเลี้ยง ต้องขอขอบคุณเสี่ยสุนและเฮียโบบ้านโป่ง หรือที่หลายๆคนรู้จักบอบ้านโป่ง แห่งเรือนหงส์หยกบ้านโป่ง ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาความรู้กันเลยดีกว่าครับตอนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนกสปอร์ตนะครับ วันนี้นกสปอร์ต on tour ครับ ผมกับคุณตุ้ยนกสปอร์ตนะครับ จะพาท่านมาที่แหล่งที่มีนกหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
ในวงการจะรู้จักก็คือ คุณหนูลำนารายณ์นะครับ หรือในเว็บสมัยก่อนหนูอะไรครับ Bird Lover
อ่า
ดังมากดังมากนะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะนำท่านสู่นะครับให้โดยท่านลุงตุ้ยจะเป็น คนนะครับ บิดมานะครับ ผมจะเป็นคนซ้อนตัวใหญ่หน่อยหนัก โอเคครับ
มาเดี๋ยวเราไปหาคุณหนูลำละลายกันครับ ไปเลยครับ
ครับผมไปแล้วครับ นะครับได้เห็น คำว่า TCB ของจริงนะฮะแล้วก็ ถ้าที่เท่าที่คุยก็คือว่า TCB ทั่วไปที่เป็นท้องตลาดนะครับ จะไม่เป็น golden เด่นเท่าตัวนี้ และผมมั่นใจว่าตัวเนี้ยเป็นตัวการค้นพบที่เป็น TCB ที่เคลือบ golden เนี่ย
เข้มมาก
เข้มมากแล้วก็มองว่าเป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของฟาร์มนี้เลยนะครับ
จับมาดูได้ไหม ได้
มา
นกตัวนี้นะครับดูตุ้ย ครับ ข้อดีคือการพัฒนาต่อ มันเป็น generation ที่สูงขึ้นกว่าคนอื่น ตรงที่ว่า
ใช่ครับ
เขาเป็น clear wing ด้วย
ครับโอ
ใช่ไหมครับ
้
ใช่ไหมครับ
TCB ที่ผมเห็นทั่วไปที่ลงในเพจ
เป็นหลังดำ
เราจะหลังดำนะครับแล้วหน้าขาว
ใช่ไหม
ส่วนหน้าเหลืองก็จะเป็นแค่เป็น yellow face
ใช่
แต่ตัวเนี้ยมันเป็น golden เพราะมันเคลือบลงมาหมดเลย
มันเป็น clear wing ด้วยนะ
นะฮะแล้วปลายปีกเห็นไหมฮะเขาจะเป็นสีอม grey นะครับ
ครับผมเป็นนกฝั่งของ grey wing นะครับ
เราตัว grey wing
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนบัวหลอก รับตัดเย็บเสื้อผ้านักกีฬา
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหนูลำนาลายสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีคร
ับ
บ
ับ
เป็นไงรอรอ
อยากมาฟาร์มนี้ต้องนานแล้วครับ
อ่า
เจ้าของฟาร์มรอเกินคนทั่วๆไป
ดู
ขอบคุณครับ
ครับ
อย่าเที่ยวนะอย่าหือดูหนวดซะก่อน
ไม่มีลูกสาวนะครับ
ความสำคัญของฟาร์มนี้ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมกลับมาเล่นนกช่วงโควิดอ่ะผมมีเสนอ
เออ
อยากจะมาเที่ยวฟาร์มนี้ต้องนานแต่พอดีทางทีมงานหลายๆคนก็ยังไม่พร้อม
อ่า อืมครับ
ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีหลังจากหมดช่วงฝนแล้วนะครับ
อ่า
ผมก็จึง ชวนคุณตุ้ยสปอร์ตนะฮะมาร่วมทำรายการแล้วก็มาเปิดตัวพ่อค้า
อ่า อืม
ที่เป็นอาชีพ จริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
ทั้งช่วยดูแลเรื่องตลาดล่างนะฮะนกต่างๆที่เขาทำมีทั้งลูกทีมลูกเครือข่ายแล้วนกสูงที่เขาทำเองเดี๋ยววันนี้เราจะมาขยี้นกสูงทำอย่างไรแล้วก็จุดที่เขาต้องการถึงแค่ไหนนะฮะในวงการนกหงส์หยกนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งตลาดล่างโอเคครับต่อเลยครับ
ครับ ยินดีครับ แต่
แม่ ลุงตุ้ยใจร้อนนะครับเดี๋ยวขอไปชมนกก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาหาเรื่องราวเจาะลึกถึงความสำเร็จณวันนี้กันนะครับ
ตอนนี้ออกมา
มีคน
นะครับไหนๆ ดูคู่นี้หน่อยครับเป็นไงเนี่ย พ่อแม่เป็นอะไรนะครับ
ตัวพ่
เชิญเลยครับเจ้าของฟาร์มบอกเลยครับ
อนกนะครับเป็น rainbow เป็น golden face rainbow ซึ่งเกิดจากพ่อที่เป็น spangle split clear wing
สบายใจดีนะ
โอ้โ
แม่
ครับ
ห
เป็น opaline golden ม่วงเป็นแม่นกลายหยาบม่วงธรรมดาเลยครับ ลูกออกมาเป็น golden
โอ้โห
ก็เท่าที่ผมมองด้วยตาเปล่าตอนนี้นะครับ นกที่นำเข้าจากต่างประเทศเข้ามากับอันนี้นะครับเหมือนกันเลยครับ
ดูโอ้
ถ้าไว้ด้วยกันผมมองว่าเป็นนกนำเข้าเลยครับคู่นี้
ตอนที่เขาอายุน้อยๆนะครับตัวผู้อ่ะเขาเกิดมาเป็นม่วงหัวเหลือง
โอ
แล้วพอ้ผลัดขนปุ๊บ ความเป็น golden เขาอะทำให้หน้าอกเขาเป็นเหลือบเขียวเห็นไหมครับคุณตุ้ย
ครับ
แล้วถ้าเหลือแต่ท้องเป็นสีม่วง
ดู
ผมมีข้อสังเกตแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับในนกที่เป็นโทนสีพวกม่วงเนี่ยนะฮะคุณดูที่เท้าเขานะจะแตกต่างกับพวกนกสีอื่น
เข้ม
นะครับเท้าก็จะเป็นสีอมแบบเทาเข้มๆนะครับทั้งนกอื่นสีอื่นมันจะออกชมพูอ่อนๆนะครับนี่ข้อแตกต่างที่ผมเห็นนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็นี่คือนก
อันนี้เราเน้นเป็นโกลเด้นนะครับฟาร์มนี้ตอนนี้เน้นเป็นโกลเด้น
เป็น golden ตัวนี้ในเมืองนอกเนี่ย บางที่เรียก golden นะครับ ตัวนี้คือ
ใช่ใช่ golden ทั้งตัว
Opaline clear wing olive
opaline นะตัวนี้คือ opaline
ครับผม
clear wing แล้วก็เป็น olive นะครับ
olive แล้วก็เป็น golden face ถ้าเป็นเมืองนอกเรียกนะถ้าเป็นเมืองนอกแต่ในเมืองไทยยังไม่เรียก
โอ ครับ ในเซียนที่เขาว่าเขาเก่งเรื่องของหยกเนี่ยเขาชอบมากๆนะครับคำว่า
บางคน อ่า
olive ที่ฝังในตัว
ใช่
เซียนใหญ่ๆต้องการมากโอเคครับ
แต่ตัวเนี้ยถ้าเราเรียกให้กันเข้าใจกันง่ายๆในท้องตลาดก็คือ opaline clear wing olive
อ้าวง่ายๆศัพท์ก็คือ opaline clear wing olive
นะครับ แต่ ไม่มีไม่กี่คนที่จะเอานกตัวนี้ไปเข้า rainbow
ใช่ใช่ใช่ก็ไม่ค่อยเข้าใช่เพราะมันอมเขียว
ใช่ไหม เดี๋ยว ดูของผม
อ่า
ว่าผมทำอะไรไว้กับนกตัวนี้
ครับช่วยชมดูหน่อยครับ
นั่นนี่ดูเมียเขา
ว้าวตัวนี้ rainbow ครับ
ลูกนี้ออกมาแล้วนะครับลูกแตกมาแล้วอย่างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนขี้เลื่อยให้เลย
โอ
โอ้
ได้กี่ตัวครับเนี่ย
้
ไข่มา6-7 ฟองมั้งครับ
อ๋อก็แสดงว่าคุณหนูนี่คือทดสอบและก็ลองทำเองเลยทั้งที่ถ้าเกิดวงการนอกเขาจะไม่ทำ
ใช่ครับ เพราะว่า olive เนี่ย ในความคิดของผมเขาไม่ใช่นกเขียวที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว
อืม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 
มันเป็นนกที่ผ่านการผสมในนกฟ้ามาแล้วฝั่งม่วงมาแล้ว
ผ่านยีนฝังมาในตัว อ๋อนิด
ซึ่งมันไม่แปลกใจเลยที่มันจะเกิดมาเป็นเรนโบว์ได้
นิดนึงครับเพราะที่ผมฟังคุณหนูพูดเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าคุณหนูเนี่ยเป็นเซียนจริงคือเล่น
ผมชอบ
เลิฟเบิร์ดมาก่อน
ใช่
ก็พอเลิฟเบิร์ดปุ๊บคุณแม่นเกี่ยวกับการทำเลิฟเบิร์ดเป็นสีการทำพวกนี้คุณก็เลยใช้หลักการเดียวกันมาทำพัฒนา
พื้น ฐานในการสี ใช่ครับเพราะว่าเขามีพันธุกรรมคือ
โอเค
ต้นสายคือนกแก้วสีเขียวเหมือนกันกับเลิฟเบิร์ด
อื
การพัฒนาเหมือนกันลายนกเรียกเหมือนกันครับ
ม โอเคครับงั้นผมก็ต้องขอเชิญท่านเป็นกูรูของวงการนกที่วันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับ
แล้วคู่ต่อมานี่ก็คือ
สวยมาก
เป็นนกที่ตลา
อ่าอันนี้
ด rainbow หา
ตัวนี้หามากเป็นวัตถุดิบที่สูงที่สุด
ตัวนี้เป็น opaline golden face
Golden Face นะครับ
violet ก็คือ violet ก็คือม่วงนะครับ
เด็กตอนเด็กๆเขาเป็นสีม่วงทั้งตัวไหมครับ
ตัวเด็กๆสีม่วงทั้งตัวครับ
แล้วพอตอนนี้โตขึ้นก็ม่วงช่วงล่างแล้วช่วงบนจะเป็น
พอ
golden เคลือบมาที่หน้าอก
เขาเริ่มผลัดขนหัวเริ่มเหลืองเข้ม หน้าอกมันจะลงมาเหลือบเขียว
เพราะว่าคือเหลืองแหละคือเหลืองเหลือบลงมาแล้วมันเป็นม่วงเลยอมเขียว
นะครับ ใช่ใช่เพราะว่าความเหลือง จัดๆของเขาเนี่ยมันถ่ายทอดลงมาที่ตัวแล้วขึ้นปีกนะครับส่วนตัวเมียเขาก็จะเป็นในนกสีเดียวกัน
อืม
นี่ครับ
ในนกคู่นี้เฉดนี้เท่าที่ผมสังเกต body จะใหญ่กว่านกทั่วไปด้วย ส่วนใหญ่แล้วหัวเหอจะเด่นมาก
ใช่ครับใช่ใช่โครงสร้างจะใหญ่ ใช่
มันเป็นวัตถุดิบสูงที่เขามาทำพวก ไว้ทำ rainbow กันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หายากครับหายาก
เพราะว่าที่นี่จะเน้น
สไตล์นี้ เหลืองเขาเคลือบที่กลางหลังหมดเลยลงมาหมด
ใช่ที่นี่เราจะเน้นเรื่อง golden เอาคือว่า เราเก็บพันธุกรรมของเขาไว้เพื่อทำนกได้ทุกสี นะครับเนี่ย คุณนี้ก็เลี้ยงลูกค่อนข้างเก่งลูกเขา เมื่อคอกที่คัดไว้นะครับเข้ากับเรนโบว์ไว้
เดี๋ยวโบมา นี่คือคลังแสงเรามาถึงคลังแสงแล้ว เนี่ยดู
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเกิดกิเลสนะครับ
สุด
เพราะว่านิสัยผมเนี่ยมีเหมือนกับมีคนกล่าวหาว่าผมไปฟาร์มไหนแล้วไปเอาของฟรีขอยืนยันนะครับ
นั่นแหละ โอ้โห
ผมมีสลิปนะครับทุกฟาร์มที่ผมไปเนี่ยผมมีใบโอนหมดนะครับ
เอา เฮีย
ยืนยันได้ยืนยันได้เราเล่นเราเล่นโอเคโอเค
อ่ะแหมนี่ดูคลังแสงของหนูลำละลาย
ครับผม
โอ้โห
คือ
ดูแต่ละตัวแต่ละคู่นี่แบบ
ใน
สุดๆจริงๆอ่ะเอาคู่ไหนก่อนดี
อย่างตัวนี้
อันนี้ก่อนเลย
กระแส
fallow
คู่นี้ครับคู่นี้ครับ
ที่มาแรงครับ follow นะครับ
คู่นี้แรง
อ่า
คู่นี้เป็นพ่อนกนะครับเป็น
นี่แหละ
ครับ
yellow face เป็น golden face
อืมอืม
fallow ทั้งคู่
โอ้
ก็ในระดับวงการก็มีเซียนท่านหนึ่งบอกว่าเราเรียกว่าเป็น fallow สีสูง
ใช่ครับ
ที่เขาเอ่ยกันนะครับเรียกว่าเป็นสีสูง
คือ มาครบสีสูงลายชัด
อันนี้ผมขอยืนยันได้เลยนะที่ผมเล่น fallow ที่บ้านมี200ตัวนะครับยอมรับว่าคู่นี้ลายเนี่ยเข้มที่สุด
ตัวเข้ม ครับ ใช่ครับ
เท่าที่ผมเห็นมานะครับแล้วในเนื้อตัวสีของเขาเนี่ยครับคือเขาเคลือบคำว่า
อ่า
golden เข้าไปเยอะพอ golden ปุ๊บมันจะเคลือบแล้วสีเหลืองจะลงตัวและลงหลังในฐานะที่ผมเลี้ยงผมถึงกล้าพูดได้นะครับ
ครับ
ต่อเลยครับคุณหนู
อืมอืม
ทีนี้ก็จะเป็น นกคู่เอกของที่บ้านนะครับเป็นนกอันนี้
โอ้โหมาครับมาครับ
โอ้สวยมาก
คู่เอกเลย
โอ้โห
คือ
ผมได้ข่าวว่าคู่นี้ให้ลูกออกมาเป็นทีเด็ดของในฟาร์มเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้
นี่ครับ
คู่นี้ให้ลูกเป็น Recessive Rainbow
ว้าว
โอ
ให้มาสองคอกแล้วนะครั้บได้คอกละตัวจะเป็น Recessive Rainbow ทั้งสองตัว
ก็ผมขอเรียกเป็น super rainbow เลยได้ไหมครับเพราะว่า
ใช่
golden เขาสุดๆมากในสายของคู่นี้ของพ่อแม่นะครับ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสายของ
ต้องขอชมลูกเขาต้องขอชมลูกเขา
Recessive
อันนี้เลย
มาสายลีสายลี
Recessive นี่
ใช
โอ้โห
่ตัวที่ผมจีบเปล่าครับตัวเนี้ย
<laughs> นี่ตัวที่
ตัวนี้ที่ผมจีบตื้อมาตลอดชีวิตนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวนี้
สุดยอดมาก
Golden Recessive ครับ และก็ตัวเมียเป็น Golden Recessive Spangle
ครับเป็น spangle ให้เห็น2เฉดนะครับ
โอ้โห โดนอ้าว
พอเป็น recessive ทั่วไปลายจะด่างเยอะนะครับและดำส่วนเป็น
ได้ครับ
spangle มันจะมีวงของ spangle ของเขาให้เห็นชัดเจน
แต่ก่อนเนี้ยในกลุ่ม
นะครับ
Recessive Spangle เนี่ยหลายๆท่านดูกันไม่ออก
ใช่ดูกันไม่ออก
นะครับว่าเป็น Recessive แบบไหนเป็น Spangle แบบไหน
มันจะเป็นจางๆนะฮะแต่ที่เห็น2ตัวเปรียบเทียบกันแล้วก็2ตัวนี้ผมถือว่า
ใช่
มีมูลค่ามากนะครับกับวงการนกหงส์หยก
เพราะค่อนข้างมีน้อยครับ golden
ที่จะ แบ่ งอนาคตมาแบ่งกันไปทำเลยนะครับ
อื
มีน้อยมากที่เป็นโกลเด้น
ม ครับ
อันดับต่อมาก็คือในส่วนของ golden อีกชนิดหนึ่งที่เราเห็นกันเยอะๆนะครับ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือ
นกที่อมตะในวงการนะครับหายากมากนะครับ ดูดีๆครับ
Golden Spangle ครับตัวนี้
Golden Spangle นะครับ
ใช่ครับ
เป็นอมตะมากนะครับ คือในสายของ Golden Spangle นี่ผมยอมรับเรื่องโครงสร้างนะครับเป็นหงส์หยกที่โครงสร้างเนี่ย body เขาจะสมบูรณ์และใหญ่มากและเด่นมาก
ครับผม
ครับผมหลายๆท่านก็อาจจะชอบคำว่า spangle นะครับเพราะว่าเป็นนกที่โครงสร้างแล้วก็ความจัดของสีเนี่ยเขาจะเด่นและก็ชัดกว่านกหลายๆสายที่เราทำกันนะครับมันเป็นอะไรยีนที่มันแฝงมาเด่นมากนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะคุย
เดี๋ยวให้คุณหนูขยี้ให้ดูนะครับว่ามันดีอย่างไรแล้วก็ทำได้อย่างไร
เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อ
อ่า
ครับผม
แล้วไปต่อได้อย่างไรครับผม
คือในส่วนของเมืองไทยนะครับ นกที่พัฒนากันขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น rainbow recessive
ครับ
อืม
หรือจะเป็น spangle ก็แล้วแต่มันยังไม่จบตรงที่ yellow face
อืม ครับ
ผมก็เลยพยายามจะเก็บนกในซีรีส์ทุกซีรีส์ขึ้นมาให้เป็น
ไม่จบไม่จบเลย
golden ทั้งหมด
อ
อืมื
เพื่อให้มันจบ
ม
ไม่อย่างน้อยๆก็จะเป็น นกที่ทำสายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราทำ
ครับ
rainbow ออกมาแล้วเป็นแค่ yellow face
อืม
เราต้องไปเสียเวลาตั้งต้นใหม่ เพื่อไปหาพันธุกรรมที่เป็น golden มาตั้งต้นใหม่อย่างน้อยก็สอง
ต้องมาไล่อีกสอง gen
อื
gen ถูกไหมครับ
อีกสอง gen
ม
ถ้าเกิดทำไหนๆก็ทำทั้งทีแล้ว เราก็ทำสักทีเดียวเลยครับ
ให้ ทีเดียวเลย
แล้วก็เก็บพันธุกรรมของเรา
อืม
แฝง
ไว้ทำไว้เล่น
ให้มันแฝงให้มันมีสี่มิลเหมือนกัน
แล้วผมนี่นั่นก็จะมีชุดนี้นี่
มาดูวัตถุดิบครับมาดูวัตถุดิ
โอ้ นี่
บที่ทำไว้แล้ว
นี่คือวัตถุดิบที่เราเตรียม
หัวเชื้อหัวเชื้อ
นกใช่ครับนกหัวเชื้อ
โอ้โห
ก็จะมีทั้ง clear wing
ชี้ให้ดูเลยครับตัวนี้นะครับ
spangle
clear wing ครับชี้เลยครับตัวไหน
อ่า
ครับผม
บ้างครับ
แล้ว
ชาวบ้านจะได้รู้ว่าไหนคือ clear wing อันไหนคืออะไร
ตัวต่อมาก็คือ opaline หรือลายหยาบนะครับ
ลายลายยา
ตัวที่ต่อมาก็เป็น fancy golden นะครับ
นี่ fancy golden
ตัวนี้ก็เป็น clear wing
clear wing นะครับ
ก็คือมีครบทุกซีรีส์แล้ว
ไล่เป็นตัวที่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวชาวบ้านจะไม่รู้ครับ
ครับผมตัวที่ 4 นะครับ clear wing
ตัวที่สี่
ตัวนี้ก็เป็น rainbow แล้วตัวที่ 5 เป็น rainbow ตัว
อื
เดี๋ยวเห็นแต่ด้านหน้า
สีเทา
ม
นะครับเดี๋ยวสีจะเข้มขึ้นในผัดขนต่อ
ใช่ครับ
นี่คือหน้าเหลืองทั้งหมดเลย
ไป
หน้าเหลืองทั้งหมดเลยแต่ความพิเศษของ golden นะคุณตุ้ย
ครับ
เวลามันผัดขนนะมันจะเด่นชัดตรงที่หน้าผากขึ้นมา
อ๋
มันจะเหลืองอมส้มอ่ะมัน
เห็นไหมครับ
อ
จะเด่นมากมันไม่เหลืองเฉย
อย่างไอตัวที่กระโดดอยู่ที่พื้นนะครับเห็นไหมครับ
ครับ
เหลืองปึ๊ดขึ้นมาเลย
อ๋
เด่นมากเด่น
ใช่ไหมครับ
อ
มาก
แล้วก็ตัวเจ้าตัวนี้ golden เข้มๆแบบนี้
ครับ
ตัวนี้เคลือบมากละเหลือง
อันนี
golden เขาเคลือบทั้ง้ตัวเลย
ยังไม่ผัดขนนะครับ
ยังไม่ผัด
ยังนะครับผัดแล้วจะสวยกว่านี้ส่วนเจ้าตัวล่างเนี่ย ตัวนี้เป็น split fallow
ไอ้หยา ตัวนี้ต่อยอดได้เลย
ตัวนี้ split fallow ครับตัวนี้ split fallow
คือในตัวเขามี4มิลแล้วแต่เขามี split fallow แฝงในตัว
ใช่ ตอนนี้เรามี fallow หน้าเข้มๆลายเข้มๆอย่าง golden แต่เรายังไม่มีในกลุ่มของ fancy fallow ที่มันแบบเข้มๆแล้วในตาแดงนั่นคือที่อยากทำ
ใช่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 
นั่นคือสิ่งที่อยากทำ
โอเคนี่คือเป้าของ fallow นะครับเป้า
โอ้
แนวทางของอนาคตที่กำลังตั้งเป้าไว้แล้ว
fallow ที่แนวทางของฟาร์มลำนาลายเขา
คือตอนนี้เราได้คือ
ทำไว้
Recessive Rainbow Golden เรามาแล้ว
ครับ
แต่เรายังไม่มี fallow ที่เป็น Recessive Rainbow
อ๋อ
อันนั้นคือใจที่อยากจะทำ
อ๋อเหรอแล้วของต่างประเทศ
ของต่างประเทศตอนนี้แค่ Recessive Rainbow ก็มีน้อย
อื
ยังน้อยอยู่ครับยังน้อย
ม โอ้โห
ก็
ระยะทางอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่อุปสรรคในการตั้งเป้า
ต้องถามคุณหนุ่ยนิดนึง
โอ้โห
เท่าที่ผมลองส่องมานะครับ follow ของต่างประเทศกับของคนไทยเนี่ยเขายื่นหนูคุณว่า ผมว่าของไทยผมเนี่ย
ผมว่าไซส์สวยกว่า
สวยกว่านะชัดกว่าเท่าที่ผมถาม
โอ้โห
เพราะว่า
กับ 3-4 ท่านมาแล้วนะครับ
ในเรื่องของลาย
ครับ
ละเอียดหรือลายสีนกของเมืองไทยสวยกว่าเยอะครับ
อืม
ถ้าในกลุ่มของ golden สวยๆเนี่ยผมว่าต่างประเทศยังไม่ค่อยเห็นนะ
นะครับ
ใช่ใช่ใช่
สวย ใครอยากดูของสวยก็ที่จัมโบ้ฟาร์มก็มีนะ
<laughs>
<laughs>
เอา
เชื่อไหม เนี่ยคือไอดอลผม ที่ผมอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนกผมตามเขามาตลอด
ครับ
แล้วบ้านผมอยู่สุพรรณผมบอกเฮ้ยผมขับรถมาที่นี่ได้ไหมทันไหม
เอา <laughs> คนนี้ถ้าเกิดเคยตามเว็บไซต์ของเลิฟนะฮะ
โอ้ Bird Lover
เบิร์ดเลเวอร์
Bird Lover นะครับ
อ่า
ใช่
นี่ครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ
นก นกหนูลำละลาย
ครับ
เป็นหนุ่มน้อยในยุคนั้นที่แรงสุดๆนะครับนกหนูลำนารายนะครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
อ่า
ช่วยตามต่อวันนี้พอดีผมต้องขอโทษนิดนึงผมมึนๆอยู่ครับเพราะเมื่อคืนนี้ผมไปคุมทีมบาสแล้วกลับมาดึกนิดนึงครับผมต่อครับ
พอเรางานเยอะครับช่วงนี้นะครับจริงๆเดี๋ยวเราต้องเปิดถามว่าในพื้นที่ตรงนี้มีสัตว์กี่ชนิดครับคุณหนูครับ
จริงๆตอนนี้ที่เลี้ยงเน้นๆอยู่นะครับจะเป็นนก แล้วผมจะเน้นนกขนาดเล็ก
อื
เพราะการทำตลาดค่อนข้างง่าย
ม อ่า
ข้อเสียของเราคือ นกมีมูลค่าแพงเนี่ยลูกค้าไม่สามารถมาดูได้ มันจะเป็นจุดด้อยของเรานะครับ
อืม
เน้นนะครับเน้นนะครับ
อ๋อเนี่ ย
เน้นที่ว่า
นกเล็กนะครับแล้วก็ทำตลาดง่ายนะฮะแล้ว
ครับ ใช่
ครับ
ก็ให้ผลผลิตง่ายนะครับ
ครับ
นกใหญ่มูลค่าแพงนะครับ
ลูกค้าไม่
แล้วก็ลูกค้าจะมีจำนวน
ใช่
ไม่เยอะเท่ากับนกล่างนะครับโอเคเน้นครับ
การ เข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มลูกค้าเนี่ยมันค่อนข้างที่ไม่สะดวก
อื
นะครับทีนี้เราก็อาศัยว่าเป็นนกขนาดเล็กส่งง่าย
ม ครับ
ฝากรถส่งไก่รถตู้รถทัวร์ได้หมด
อื
นะครับถ้าเป็นนกใหญ่ที่มีมูลค่าเยอะเนี่ยเราทำแล้ว
ม ครับ
คือไม่สามารถทันกับคู่แข่งใช้คำว่าคู่แข่งดีกว่าในเมืองใช่ไหมครับ
อื มครับ
นั่นแหละและการเคลื่อนย้ายของลูกป้อนก็จะมีการค้ำ
ครับ
เดินทางไกลนิดนึง
ผม confirm เลยครับแนวทางการตลาดที่เนี่ยนะครับค่อยๆฟังไปค่อยๆแกะประสบการณ์แกะความสำเร็จไปเพราะว่าผมเชื่อว่าตรงเนี้ยเขาสำเร็จอยู่แล้วเพราะว่าผมตามเขามานานมากนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะเรื่องสักชนิดหนึ่งก่อน
อ่า
ที่กำลังเป็นกระแสฮอตฮิตแรงเหลือเกินเลยนั่นก็คือหงส์
ครับ
หงส์หยก
หยก
นะ
ยินดีครับ
เน่
ครับโอเคครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ
เน้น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 ก่อนนะครับ
ถ้าในเรื่องของหงส์หยกนะครับ คือผมเองเนี่ยหยุดไปประมาณสัก3 ปีแล้ว นะครับพอหยุดไปเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีน้องที่ซื้อจากนกที่เราไปเลี้ยงเนี่ยเขาบอกว่าพี่หนูผมว่าจะเลิก
ครับ
เราก็รู้สึกว่าเออกรงว่างพอดีเลย
อื
เราก็เลยรับซื้อคืนมาทั้งหมดนะครับสมัยนั้นก็คือ
ม อ๋อ
ใจเราก็ชอบนกหงส์หยกอยู่แล้วแล้วเราก็มีคนรู้จักเยอะจากนกหงส์หยกนะครับ
ครับ อืม
แต่เมื่อมองตลาดโดยรวมแล้วกระแสที่ตอนนี้ที่แรงๆก็จะเป็น fallow กับ rainbow
ครับ
นะครับ
อ่ะแล้วทำไมเลือกเลี้ยงฮอลแลนด์ไม่ไปเลี้ยงอังกฤษพวกอะไรต่ออะไร
คือผมมองว่าในสมัยที่ ทำเลิฟเบิร์ดอยู่
ครับ
ทุกคนจะมองว่านกฮอลแลนด์เนี่ยมันเลี้ยงง่าย
อ๋อ
แล้วก็ทุกคนจะเป็นคำพูดติดปากว่า เลี้ยงนกหงส์หยกดิเอามาเก็บกินเศษอาหาร
ครับ เออใช่ครับ
ใช่ไหม คำนี้ตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
จริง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 
แต่ทีเนี้ยในตอนที่ผมทำนกหงส์หยกเนี่ยก็จะมีตลาดที่ส่งลงใต้กันส่วนใหญ่
อื
เราก็ถามแม่ค้าว่าเอาไปทำอะไร
ม ครับ
ส่วนใหญ่ก็คือเอาไปนกเป็นไปปล่อยเป็นนกเหยื่อในสวนเหยี่ยวถูกไหมครับ
นั่นแหละโอ้โห เหมือนที่เรา
ใช่ครับ
ผมก็
คุยกัน
ที่ผม
เลย
ตลอด
รู้มาตลอด
อืม
หันมาสนใจเรื่องการทำสีในหงส์หยกเพราะว่าเชื่อว่า
อ๋อ
ในเมื่อเขาสวย
ครับ
มันก็จะติดอยู่หน้าร้าน
อืม
ไม่โดนส่งลงใต้ละ
ครับ
เขาก็จะเป็นนกที่วนเวียนอยู่ในการเพาะเลี้ยง
อืม
เราก็เลยพัฒนามาเรื่อยๆ
อื
ครับผม
ม
จนว่าณวันนี้กระแสมาแล้วเราพอดีได้ถือนก
โอ้ โห
ใช่ไหมครับ
อันนี้ถือว่าเป็นหัวเชื้อ
ครับ
ในการทำนกหยกนกหงส์หยกฮอลแลนด์ให้มีสีสันสวยงาม
ใช่
มันจะได้ไม่เป็นนกเหยื่อ
เพื่อเมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ย
อ่า
แค่นกหงส์หยกเหลืองตาแดงเนี่ย
ครับ
ในฮอลแลนด์ยังหายากเลยครับ
อืม
แล้วก็วันหนึ่งผมไปเจอฟาร์มที่ตลาดเนี่ยเขาเลี้ยง
ครับ
spangle อยู่ เราก็เอ๊ะทำไมมันสวยจังอยากได้ก็เลยเข้าไปซื้อขึ้นมาประมาณ6คู่ครับผมก็แล้วพัฒนามาเรื่อยๆจนมีในทีมงานอยู่ประมาณ200กว่าคู่ณวันนั้นเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว
อ่า อืม ครับ อืม ครับ
อืมทีมงาน
อืม
แล้วมันก็กระจาย
ของเราคู่จากเริ่มจากหกคู่
กันไปทั่ว
ครับ
ซึ่งเราก็ดีใจนะว่าเห็นว่าวันนี้
อันนี้แบบว่าเลี้ยงเป็นเครือข่าย
ใช่ครับผมทำ
เลี้ยงเป็นกลุ่มเลี้ยงเป็นอะไรได้ครับ
มีกลุ่มมีทีมข่ายเครือข่าย
ใช่
ได้ครับแต่จริงๆลืมบอกไปนะคุณหนู
คือ
ทำอาชีพเกี่ยวกับการเมืองด้วยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วย
แต่ก่อน ใช่ครับแต่ก่อนทำการเมืองท้องถิ่นเพิ่งหยุด
ใช่ครับ นี่คือเป็นการแนวทางพัฒนาชุมชนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าใคร เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในสายการเมืองแบบอย่างเงี้ยเหมาะมากคือได้
เหมาะมากฮะทำให้
ช่วยเหลือ
ท้องถิ่นชาวบ้านให้มีเศรษฐกิจ
สังคมช่วยเหลือองค์กรช่วยเหลือกลุ่ม
คือพอเรามาเล่นการเมืองแล้วครับคุณตุ้ยมันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
เด็กที่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสที่เรียนสูงๆแล้วก็จะไม่
อ๋อ
อืม
มีโอกาสที่ทำงานดีๆหรือเป็นอาชีพทางเลือกส่วนใหญ่อยู่ในภาคของเกษตรกร
ครับ อ๋
ถูกไหมครับ
เราเลย
อ
แต่ทีนี้เราก็
มาเน้น ปูพื้นฐาน
พอดีมีหลวงพี่อยู่องค์หนึ่งท่าน
เศรษฐกิจตัวนี้ได้
ครับ
ทำคือว่าอยากให้เด็กวัยรุ่นเข้ามาที่วัดทำไงดี
ครับ
ผมบอกเอางี้ดิให้เด็กๆอ่ะไปทำกรงไว้เดี๋ยวผมเอานกไปให้เลี้ยง
โอ้โห
โอ้โหประเสริฐยิ่งครับ
แล้วทีนี้
ประเสริฐจริงๆ
ไอเดีย
ไอเดียผมเลยนะเนี่ย
เฮียโบ้เลย
ทีนี้พอเด็กๆเขาเริ่มเลี้ยง
ครับ
พอเริ่มได้ลูกเราก็เป็นคนที่หาอาหารเอาไปให้เขา
อืม โอ้
ครับ
แล้วก็คิดราคา
ครับ
ที่เรารับซื้อพอๆกับหน้าร้านเลย
อื
อ่า
ม
แล้วเราก็มาทำตลาดของเราเอง
ดีครับ
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็มีอาหารในราคาถูกที่เขาอยู่บ้านเฉยๆมีหน้าที่เลี้ยง
อืม อือหือ
เขาสามารถมีเงินให้พ่อให้แม่ซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลงได้
โอ้โห
โอ้โห
ในเด็กที่อายุประมาณ12
ใช่ครับ
13 14 15
ครับ
ซึ่งตอนนั้นก็มี200กว่าคู่ในกลุ่มเด็กสมาชิก
โอ้โห
โอ้เยี่ยมครับท่าน
16 คน นั่นแหละครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะ
เดี๋ยว สมกับที่ได้เป็นตำแหน่งขั้นสุดท้ายคือรองประธานสภานะครับ
อ่า
ตอนนั้นใช่ครับ
ครับเดี๋ยว เราต้องบอกเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวได้ไปชมนกแน่นอนแต่ใจเย็นก่อนครับตอนนี้อยากให้เพื่อนๆรู้เรื่องความเป็นมาแล้วก็ว่าถอดรหัสเรื่องความสำเร็จเรื่องการทำตลาดแป๊บหนึ่งยังไงได้เห็นนกแน่นอนนะครับ
อ่า
ครับผม
มา
โอเคครับผม
โอ้โห แล้วยังไงต่อพอส่งให้เป็นเครือข่ายแล้วอะไรแล้วนี่แบบ
พอเป็นเครือข่ายปุ๊บเราเองก็ตอนนั้นใน Facebook ไม่มีนะครับ
อืม
เราก็เป็นสมาชิกอยู่ใน Bird Lover อยู่แล้วสนามฟินิกซ์อยู่แล้วตอนนั้นสมัยนั้นก็โพสต์ลงขายอย่างเดียว
ครับ ครับ อ๋อ
โพสต์ลงขายแล้วก็นัดส่งลูกค้า
ครับ
โดยที่เราจะคิดค่าส่งลูกค้าเนี่ย ถ้าเป็นทางผ่านระหว่างลำนาลายกรุงเทพ
นี่เพื่อนๆน่ะมีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะเรื่องการส่ง
เรื่องการส่งนะครับ ใช่
ในเมื่ออยู่ต่างจังหวัดนะ
ทำ
มัน
ไกลๆ
ยังไง
จะมีปัญหาเรื่องรา
อ่ะแล้วเข้ายังไง
คาแก๊ปหนึ่งของราคานกกับราคาค่าขนส่ง
อ่า ครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูทางออกของ ไอเดียของเขานะครับว่าทำยังไงให้พวกเราถึงซื้อขายกันง่ายโอเคครับเชิญครับ
อ่า แล้วคุณหนูรันมาลายแก้ไขยังไงครับเรื่อง
แก้ไงครับ
การขนส่ง
ผมเน้นที่เราต้องการระบายสินค้าแต่ไม่ให้เป็นภาระของผู้ซื้อ
ครับ
ครับ
ไม่โยนภาระผู้ซื้อฝ่ายเดียวครับ
ไม่โยน เพราะว่าถ้าเป็นทางผ่านสระบุรีลพบุรีเนี่ย ผมวิ่งผ่านเส้นไหนก็แล้วแต่ผมส่งให้ฟรี
โอ้นัดรับได้เป็นจุดสำคัญคือฟรีนะครับ
แต่ถ้าต่างจังหวัด ไปถึง
ฟรีนะครับสมมติราคานกคู่ 1,100 ค่าขนส่ง200
ครับ
300ไม่เก็บนะครับ
ไม่เก็บนะครับ
อ๋
ผ่านไปแวะรับเจอ
นัดแต่เราขอก็คือนัดเวลาให้ตรงกันแล้ว
อ
ให้ตรงกันไม่ให้เสียเวลา
รับ รอรับได้เลย
อ่าฮะครับ
ส่วนคนที่อยู่จากกรุงเทพแล้วยังไม่ได้รับของเราก็ส่งบริการของรถตู้รถส่งไก่
อืม ครับ
แต่เราคิดค่าส่งแค่ต่อเดียว
ครับ ต่อเดียวนะครับโอเคขั้นต่อ
อ๋
จาก
เดียว
อ
กรุงเทพไปปลายทาง
ครับ
เพื่อให้ลดค่าใช้จ่ายของเขานะครับ
โอ้โห
ครับ
นั่นแหละ
คือการวางแผนก่อน
ใช่
การขายเนี่ยใครอยากได้คุณก็ต้องมาอยู่ในเส้นทาง คุณเข้ามาอยู่ในเส้นทางแล้วก็คุณนัดรับนี่ไงแค่นี้เองใช่ไหม
ใช่
แค่นี้เรื่อง
เฮียโบ
ใช่ดีของการที่เรานัด
จริงเรื่อง
รับลูกค้าเนี่ยนอกจากลูกค้าแล้วประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่าย
อืม
มันทำให้ลูกค้าสบายใจเพราะเราไม่ให้เขาโอนเงินให้เรา ก็คือรับนกแล้วก็จ่ายเงินกัน
อืม
โอ
โอ้โห
อย่างนี้สบายใจ้ไหมสบายใจนะ
สบายใจสบายใจสบาย
ถึงว่าที่ทำไมเขาถึงเติบโตอยู่ในวงการนี้อย่างยาวนานมากๆเลยอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหมครับ
พอนกถึงมือปุ๊บดูสภาพ
โอ้โห
แล้ว
นกไม่เสียไม่ตายไม่เจ็บ
อ่า
ใช่เพราะเราเน้นแบบนั้นใน
ป่วยโอเค
คนอยู่ในวงการสัตว์เลี้ยงต้องรู้จักหนูลำนาลาย
นะครับได้เห็น คำว่า TCB ของจริงนะฮะแล้วก็ แทบที่เท่าที่คุยก็คือว่า TCB ทั่วไปที่เป็นท้องตลาดนะครับจะไม่เป็นโกลเด้นเด่นเท่าตัวนี้ แล้วผมมั่นใจว่าตัวเนี้ยเป็นตัวการค้นพบที่เป็น TCB ที่เคลือบโกลเด้นเนี่ย
เข้มมาก
เข้มมากแล้วก็มองว่าเป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งของฟาร์มนี้เลยนะครับ
จับมาดูได้ไหม
ได้
มา
นกตัวนี้นะครับดูตุ้ย
ครับ
ข้อดีคือการพัฒนาต่อ
อืม
มั นเป็น generation ที่สูงขึ้นกว่าคนอื่นตรงที่ว่า
ใช่ครับ
เขาเป็น clear wing ด้วย
ครับ
โอ
ใช่ไหมครับ
โอ้
ใช่ไหมครับ
TCB ที่ผม้เห็นทั่วไปที่ลงในเพจ
เป็นหลังดำ
เราจะหลังดำนะครับแล้วหน้าขาวส่วนหน้าเหลืองก็จะเป็นแค่เป็น
ใช่ไหม
yellow face แต่ตัวเนี้ยมันเป็น
ใช่
golden เพราะมันเคลือบลงมาหมดเลย
แล้วเป็น clear wing ด้วยนะ
นะฮะแล้วปลายปีกเห็นไหมฮะเขาจะเป็นสีอม grey นะครับ
ครับผมเป็นนกฝั่งของ grey wing นะครับ
หลังตัว grey wing
กลุ่ม Budgie in Thailand มือใหม่นกหงส์หยก ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับสมาชิกคนรักนกหงส์หยกทั้งมือเก่าและมือใหม่นะครับ กลุ่มนี้วัตถุประสงค์ในการสร้างขึ้นก็เพื่อเผยแผ่ความรู้ประสบการณ์ต่างๆ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้เลี้ยงนกหงส์หยกนะครับ ฝากติดตามและฝากแชร์กลุ่มด้วยนะครับ
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ครับผม
ที่ให้ความรู้ดีๆกับเพื่อนๆมากมายเลยครับเราก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นเสื้อของรายการ NOKSPORT นะครับก็จะมีสปอนเซอร์ของเรานะครับวอลล็อกนะครับ
ครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ ทำเสื้อผ้ากีฬาเสื้อผ้าวิ่งเสื้ออะไรสนใจติดต่อผ่านมาทาง
ครับ
คุณตุ้ยได้นะครับผม
นี่ครับดูนะครับดูในแบบนะครับอย่างนี้แล้วก็
นี่ครับแล้วก็
จัมโบ้ฟาร์ม
นะครับ จัมโบ้ฟาร์มนะครับว่างไปเที่ยวชมกันได้นะครับ
นี่นะครับผู้สนับสนุน นะครับแล้วก็นกสปอร์ต Channel นะครับเรื่องราวความรู้ดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการคนเลี้ยงสัตว์นะครับ
นกสปอร์ต Channel
แล้วก็ PSI 93 นะครับสถานีโทรทัศน์ PSI 93 นะครับ
2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับทุกวันเสาร์
ครับผมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่
ครับผม
มอบความรู้ดีๆนะครับเราก็เลยมีมอบสิ่งเล็กๆน้อยๆเอาไว้ให้นะครับ
ยินดีครับผมสิ่งน้อยรายการนะครับจะมอบไว้ให้พี่ๆนะครับ
นี่เราถ่ายทำจนมืดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่ามาแล้วเพลินมากครับหลากหลายมากแล้วก็สองท่านนี้เป็นคู่ที่น่ารักมากนะส่วนคุณหนูผมเห็นเป็นเคสที่2แล้ว
โอ้โห ครับ นี่ครับ
ได้ดีเพราะภรรยา ผมขอยืนยันนะครับครอบครัวที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ
ต้นแบ บ ผมกำลังจะเป็นตัวอย่าง
ไอดอลผมครับไอดอลผม
เขาเลี้ยงสำเร็จเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าภรรยาชอบเลี้ยงสัตว์แล้วก็สามีก็ต้องเป็นคนขยายอ๋อชอบใช่ไหมโอเคเราไปต่อยอดช่วยกันนะ
ใช่ครับ
ลูกจ้างที่ดี
ดูจ้างครับ
โอ้โห
<laughs> โอเคนะครับ
เลยมีวันนี้ได้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับขอขอบคุณอีกครั้งครับขอบคุณครับ
ครับผมครับดีครับ
โอเค
ฝากกดแชร์และกดติดตามเลยนะครับ ความรู้ดีๆ คลิปดีๆ ส่งตรงถึงเพื่อนๆ แน่นอนครับ